แจ้งความเท็จโฉนดที่ดินหายจะมีโทษยังไงบ้าง ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro ในกรณีที่มีการแจ้งความเท็จกรณีโฉนดที่ดินหาย แต่ความจริงแล้วเจ้าของที่ดิน เอาโฉนดที่ดินไปขาย หรือว่าไปจำนอง หรือไปค้ำประกันเงินกู้ แบบนี้จะเข้าข่ายแจ้งความเท็จ จะต้องมีความผิดตามกฎหมายตามนี้ค่ะ ตามประมวลกฎหมายมาตรา สองหกเจ็ด การแจ้งเจ้าหน้าที่พนักงานเพื่อที่จะจดข้อความต่างๆ อันเป็นเท็จในเอกสารราชการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะใช้เป็นพยานหลักฐาน ระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ หนึ่งสามเจ็ด การแจ้งความเท็จแก่เจ้าพนักงาน จะมีการระวางโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ มาตราที่ สอง วงเล็บ สี่ ถ้าโฉนดที่ดินมีผู้ที่ซื้อไปจากเจ้าของที่ดินเดิม แต่เจ้าของที่ดินกลับแจ้งว่าโฉนดที่ดินหาย พร้อมทั้งจะมาขอใบแทน ผู้ซื้อที่ซื้อที่ดินไปจะกลายเป็นผู้เสียหายพิเศษ มีอำนาจในการฟ้องร้องคดี ฉะนั้นนะคะ การแจ้งความเท็จว่าโฉนดที่ดินหาย ก็จะมีโทษทางอาญาค่อนข้างรุนแรงมากนะคะก้อยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะ ก้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม Koy My Property Pro ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ